เทคนิคการท่องคาถาให้เกิดผลจริงๆ ทำอย่างไรให้สมาธิเกิด สวดมนต์บทไหน ท่องคาถาอะไรก็จะเห็นผลได้ดีนักแล ขอนอบน้อมก้มกราบ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เพื่อเผยแพร่ธรรมทาน คติธรรมคำสอนในวันนี้ เทคนิคการท่องคาถาให้เกิดผลจริงๆ ที่คนสมัยนี้ไม่เคยรู้ เพราะจิตใจมัวแต่ฟุ้งซ่าน นั่งสมาธิเมื่อไร จิตไม่เคยว่าง ฝึกอย่างไร จิตก็ไม่นิ่ง สมาธิก็เลยไม่เกิด สวดมนต์บทไหน ท่องคาถาอะไร ที่เขาบอกว่าดีนักแล ก็ไม่เห็นผลสักที วันนี้เรามีเทคนิคที่ครูบาอาจารย์ท่านเปิดเผย คือเทคนิคที่ว่านี้ คือให้กลั้นใจแล้วท่องคาถา ในขณะที่กลั้นใจนั่นแหละ ได้ผลชัวร์ ส่วนจะได้มากน้อย ก็อยู่ที่ว่าในขณะที่กลั้นใจนั้น สมาธิของเรานิ่งแค่ไหน ถ้าคนต่างจังหวัดคงเคยเห็น สมัยก่อน พ่อครู หรือผู้ที่ศึกษาวิชาแก่กล้า เขาจะหลับตา กลั้นหายใจ ท่องคาถารวดเดียวจนจบคาถา หรือจบบทไปเลย ส่วนคนสมัยนี้อาจจะแค่ท่องท่อง ตามตำราที่อ่านมา บางคำก็ท่องผิดผิดถูกถูก และจิตก็ยังไม่นิ่ง เลยไม่ได้ผล เราลองท่องคาถาสักบท แล้วกลั้นหายใจท่องไป จนจะหมดลมดู ในขณะที่เรากั้นใจนั้น จิตเรานิ่ง เป็นสมาธิแน่นอน แต่จะอยู่ที่ระดับไหนเท่านั้นเอง ขอยกคำสอนของพระอาจารย์ที่ท่านได้เคยพูดถึงเรื่องนี้ไว้ ท่านบอกไว้ดังนี้ ในเรื่องของคาถา ถ้าจะว่าไปแล้ว นักปฏิบัติธรรมทุกคนควรจะซักซ้อมการใช้พระคาถาต่างๆไว้ เพราะว่าเรื่องของคาถาให้ผลง่าย แค่อารมณ์ใจของเราสูงกว่าอุปจารสมาธินิดนึง ก็เริ่มให้ผลแล้ว เขาเรียกว่าอุปจารฌาน คืออารมณ์ใจเริ่มทรงตัวแน่วแน่ ตอนนั้นความฟุ้งซ่านไม่มี จิตก็เริ่มมีกำลัง ดังนั้นจะเห็นว่าถ้าจะใช้คาถาแบบโบราณ คาถาหลายบท ท่านให้กลั้นใจว่า อย่างเช่น กลั้นใจว่า สามจบ เจ็ดจบ เก้าจบ ตอนที่เรากลั้นใจ จิตจะนิ่ง ไม่นิ่งก็ไม่ได้ เพราะจะตายอยู่แล้วเนื่องจากไม่หายใจ พอจิตนิ่งก็จะเกิดกำลังขึ้นมา ถ้าเราคาถาหนึ่งแล้วเกิดผล เราจะเกิดความมั่นใจ พอเกิดความมั่นใจ ก็เอากำลังระดับนั้นไปใช้กับคาถาทุกบท จะได้ผลเหมือนกันหมดทุกคาถา แต่คราวนี้คาถาที่ได้ผลนั้นเกิดจากสองสาเหตุ อาตมาค่อนข้างจะค้นคว้ามาเยอะ ในสมัยก่อน หลวงพ่อวัดท่าซุง ท่านหลอกให้ทำโน่นทำนี่ บทโน้นก็ดีลูก บทนี้ก็ดีลูก ว่าไปเรื่อย แล้วก็ไปรายงานท่าน เวลาทำได้ผลแล้ว คาถาที่ได้ผลเกิดจากสองสาเหตุ สาเหตุแรก จิตเรานิ่งพอ สมาธิทรงตัวพอเกิดผล แต่ว่าเกิดในระดับหนึ่ง เท่านั้นไม่เต็มที่ คาถาจะเกิดผลอย่างเต็มที่ ต้องเข้าใจแตกฉานในตัวคาถานั้นด้วย ถ้าใครเคยอ่านประวัติหลวงปู่ปาน หลวงพ่อวัดท่าซุง ท่านบอกไว้ว่า ท่านโดนผีกดมือไว้ กดมือซ้าย พอเอื้อมมือขวาไปหยิบหวาย ผีก็กดมือขวาไว้ เป่าคาถาใส่ผี ผีก็บอกว่ากูไม่กลัว มึงทองได้ครึ่งเดียว ท้ายสุดหลวงพ่อท่านบอกว่าไม่มีที่พึ่งแล้ว มานึกขึ้นได้ว่า สามโลกนี้ไม่มีใครเหนือกว่าพระพุทธเจ้าอีกแล้ว ในเมื่อไม่มีใครเหนือกว่าพระพุทธเจ้าอีกแล้ว ผีก็ไม่มีทางเหนือกว่าพระพุทธเจ้าได้ เพราะฉะนั้นเราขอพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง แล้วท่านก็ว่า พุทโธ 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 เป่าทีเดียว ผีหกเขมรไปเลย นั่นคือการเข้าถึงเข้าใจในตัวคาถาจริงๆ ทำให้กำลังสมาธิทั้งหมดเกิดขึ้น จากความเชื่อมั่นและความเคารพอย่างแท้จริง ถ้าใครสามารถทำถึงตรงจุดนี้ได้ คาถาทุกบทนอกจากจะได้ผลแล้ว ยังได้ผลอย่างมหาศาลอีกด้วย ขั้นตอนการฝึกปฏิบัติให้ฝึกดังนี้ วิธีสวดคาถา วิธีสวดมนต์ ให้ได้ผลดี มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง กลั้นใจแล้วสวดคาถาในใจ รวดเดียวให้จบ จะเอากี่จบก็ได้ ในช่วง หนึ่ง ลมหายใจ เพราะการกลั้นลมหายใจเป็นการบังคับให้จิตเป็นสมาธิได้ดีมาก เพราะตอนนั้นมันกำลังจะตายแล้ว จิตเลยต้องดิ้นรน ทำให้จิตรวมตัวได้เร็วขึ้น ตัวจิตที่เป็นสมาธิ นี่แหละที่จะเป็นตัวทำให้คาถามีผล ส่วนจะมีผลมากน้อยแค่ไหน ก็อยู่ที่สมาธิของเราว่ามีมากน้อยแค่ไหน มีสมาธิน้อย ผลที่ได้ก็น้อย มีสมาธิมาก ผลที่ได้ก็มาก สอง ถ้าไม่ชอบการกลั้นลมหายใจ ก็พยายามฝึกสติ ก็พยายามฝึกสมาธิให้ได้ตั้งแต่อุปจารสมาธิขึ้นไป แล้วเข้าสมาธิให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ หลังจากเข้าสมาธิเต็มที่แล้ว จึงค่อยออกจากสมาธิแล้วภาวนาคาถา ผลของคาถาก็จะเกิด สาม สวดคาถาให้ต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ ให้ได้นานที่สุด จะกี่จบก็ได้ สวดสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง หรือสวดทั้งวันก็ได้ ตามความสามารถที่ทำได้ การสวดมนต์คาถาต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ จะทำให้จิตเป็นสมาธิไปเอง ทีนี้ผลที่ได้ก็อยู่ที่สมาธิแล้ว ที่สำคัญคือต้องทำแล้วใจสบาย ยิ่งจิตใจสบายเท่าไหร่ ก็แปลว่าสมาธิยิ่งดีเท่านั้น แต่ถ้าทำแล้วจิตใจอึดอัดไม่สบาย มีความเศร้าหมอง นั่นแสดงว่าท่านกำลังทำผิดวิธี ให้ลองปรับอารมณ์ใหม่ ทำใจให้สบายสบาย นึกถึงสิ่งที่ทำให้เราสบายใจ ดีใจ แล้วค่อยๆ ดูลมหายใจไปเรื่อยๆ จิตก็จะเริ่มเป็นสมาธิไปเอง ย้ำว่าสมาธิที่แท้จริง ต้องทำจิตของเราให้เป็นสมาธิ ปลอดโปร่งสว่างอยู่ภายใน ถ้าทำให้จิตอึดอัด เศร้าหมอง นั่นไม่ใช่สมาธิที่แท้จริง เป็นของปลอม จำไว้แค่นี้พอ และต่อไปนี้ก็คือเป็นบุญ เป็นอานิสงส์ของการสวดมนต์ มีดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง สวดมนต์เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เป็นบุญที่ได้กล่าวคำศักดิ์สิทธิ์ที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ บทสวดพุทธมนต์นั้น มาจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าที่ได้ทรงสอนสั่งสาวก และมีการจำและท่องสืบกันมา จนถึงมีการจดบันทึกไว้ในพระไตรปิฎก ผู้ที่ได้มีโอกาสสวดมนต์ในชีวิต เป็นการเปล่งคำศักดิ์สิทธิ์ ถวายเป็นพุทธบูชา เป็นการบูชาพระพุทธเจ้า และย่อมได้บุญกุศล สอง เกิดผลดีต่อร่างกาย คนที่สวดมนต์เป็นประจำนั้น ทางการแพทย์สมัยใหม่ รับรองแล้วว่าการสวดมนต์ทำให้เกิดความสุขได้จริง ในจิตใจ ส่งผลต่อร่างกาย ให้หลั่งสารความสุขออกมา ร่างกายก็จะแข็งแรง ใบหน้าสดใส ครูบาอาจารย์ในสมัยโบราณถึงปัจจุบัน ทราบถึงเคล็ดลับสำคัญ ให้สังเกตว่าท่านจะมีอายุยืนมาก และบรรพบุรุษของเรานั้น ท่านสวดมนต์เป็นประจำ อายุท่านจึงยืนยาว ไม่เหมือนคนในปัจจุบันที่ห่างเหินการสวดมนต์มาก อายุจึงสั้น สาม เป็นการบำเพ็ญภาวนาอย่างหนึ่ง ทำให้สมาธิจิตใจแจ่มใส การสวดมนต์เป็นการสร้างสมาธิวิธีการหนึ่ง เมื่อจิตที่มีสมาธิย่อมแจ่มใส มีกำลัง คิดอ่านแก้ไขปัญหาอะไรก็จะทำได้ง่าย เพราะมีสติกำกับอยู่ สี่ เป็นที่โปรดปรานของเหล่าเทพเทวดา และดวงจิตวิญญาณทั้งปวง แม้ผู้ใดไม่ว่าจะเป็นพรหมเทพเทวดา สรรพสัตว์ทั้งหลาย ดวงจิตวิญญาณทั้งหลาย เมื่อได้ยินบทสวดนั้น จะพบกับความเย็นสบาย คลายทุกข์ จึงทำให้นิยมชมชอบคนที่สวดด้วย และเมื่อได้ยินก็จะช่วยปกป้องรักษาคนที่สวดมนต์นั้น ห้า เกิดบุญจากการแผ่เมตตา เมื่อสวดมนต์เสร็จสิ้น มีการแผ่เมตตาแก่ตนเองและเหล่าสรรพสัตว์ ย่อมเกิดอานิสงส์บุญเกิดขึ้น หก คนที่สวดมนต์เป็นประจำ ย่อมได้รับการอวยพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสมอ เพราะเป็นผู้สร้างกรรมดีจากการสวดมนต์และแผ่เมตตา เจ็ด สร้างสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัว ปัดเป่าภัยพิบัติโรคร้ายได้จริง ทุกบทสวดมนต์นั้นมาจากอักขระที่ศักดิ์สิทธิ์ มีอำนาจดลบันดาลให้สิ่งอัปมงคลนั้นออกไปจากชีวิต และสร้างสิริมงคลให้กับคนที่สวด ยิ่งสวดมากก็จะมีสิริมงคลมากขึ้น ทำอะไรก็สำเร็จได้โดยง่าย แปด สามารถแผ่บุญไป ช่วยผู้อื่นที่เดือดร้อนได้ บทสวดมนต์ทุกบทนั้นสามารถแผ่บุญกุศลไปช่วยผู้อื่นที่เดือดร้อนได้ทุกเรื่อง ยิ่งเป็นสายเลือดเดียวกัน จะยิ่งเร็วขึ้น เพราะมีทั้งบุญและกรรมผูกพันกันมา อานิสงส์ดังที่กล่าวมาข้างต้น คงจะพอทำให้ทุกท่านเข้าใจ เรื่องอานิสงส์หรือประโยชน์ที่จะได้รับจากการสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ ตลอดจนการแผ่เมตตา เป็นอย่างดี แล้วอย่างไรก็ดี นี่เป็นเพียงประโยชน์เบื้องต้นเท่านั้น ความจริงแล้วมีอานิสงส์ที่จะได้รับทางอ้อม ทางลึกอีกมากมายกว่านี้นัก แต่เป็นปัจจตัง หรือรู้ได้เฉพาะตัวของแต่ละคนไป โปรดจำไว้เสมอว่า ธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นต้องปฏิบัติเองถึงจะได้ เก้า อานิสงส์ของการสวดมนต์ เป็นพื้นฐานก่อนนำไปสู่การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานชั้นสูงต่อไป ท้ายนี้ขอบคุณแหล่งที่มาข้อมูล คติธรรมคำสอนดีๆในวันนี้ และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ
ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ